สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน GOGI SEKI บาร์บีคิว บวกชาบูบุฟเฟ่เซียร์รังสิตค่ะ สำหรับราคาที่ร้านนะคะก็คือ 299 บวกค่ะ ก็มีน้ำ refill ด้วยนะคะ คนละ 50 บาท แล้วก็จะมี VAT อีก 7% ค่ะ ตัว 499 บาทก็จะเป็นเพิ่มเนื้อขึ้นมา สำหรับรายการอาหารนะคะ ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของทานเล่น ก็จะเป็นอาหารสไตล์เกาหลีอะค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น รสชาติของอาหารนะคะ ดีค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่าปิ้งย่างค่ะ ตัวหมูเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ แนะนำค่ะ สามชั้นนุ่มมาก แล้วก็ยังมีเป็นแบบว่าราดซอสด้วย อย่างสามชั้นหม่าล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนังหมูก็มีนะคะ ไส้หมูก็มี แล้วก็ยังมีซีฟู้ดมาให้อีกด้วย สำหรับผักนี่ไม่อั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบชากิมจิสูตรต่างๆ กิมจิหอม กิมจิผักกาดขาว เยอะแยะค่ะ แล้วก็โซนน้ำจิ้มนะคะ เราก็สามารถปรุง mix and match เองได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีชาบูค่ะ ชาบูเป็นหม้อแยกมาอีกต่างหากนะคะ คือแบบว่าของกินมันเยอะค่ะ เลือกไม่ถูก <laughs> แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเป็นซุป ไม่ว่าจะเป็นซุปสาหร่าย ซุปเต้า เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ซุปกิมจิ แหม แล้วก็จะมีผัดจับแชค่ะ จับแชค่ะ ของกินมันเยอะค่ะ มันเลยแบบ โอ้ย อยากกินไปหมด น้ำลายไหลแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารที่แบบว่าพร้อมทานนะคะ หลังจากไปเดินดูมาแล้วกับโต๊ะเราค่ะ พร้อมสำหรับการทานปิ้งย่างแล้ว ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Max Sunday กินเที่ยวไปทั่วด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ